สวัสดีครับผมคือนายอีกาและนี่ก็คือเกม Thief part ที่ห้านะครับผมมาต่อกันเลยนะฮะขอโทษที่หายไปนานนะครับผม เฮ้ย แหม่ตาดีขอสักหน่อย <laughs> อันนี้นี่นี่นี่ สักหน่อยสักหน่อย ตังค์ไม่มีเพื่อนขออนุญาตนะครับผม <laughs> โอเค caution ที่นี่แหละ โอเคเห็นได้ชัดว่าห้ามวิ่งนะครับผม ไม่งั้นอาจจะเอ่อโดนอะไรก็ได้นะครับ อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง เหมือนมันจะระเบิดออกมาทุกเมื่อเลยเว้ย ไม่มีอะไรลงนี้ ชึบโอเค รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง พังแน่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 เย้ย โอเคสไลด์ บังคับบังคับได้อยู่ ต้องขอบอกอีกครั้งว่าแผนนี้มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ
This was my idea. I said it was too risky.
เลย
I'm beginning to think you're a bad influence, Basso.
และตอน นี้ฉันเริ่มคิด แล้วว่าการมีเพื่อนเป็นบัสโซ่เนี่ย ก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะ ก็ยังมีหน้ามาแปลนะครับผม อุ๊ยโดนไฟโดนไฟแล้ว ยังดีนะที่โดนไฟไม่แรงเท่าไหร่ เข้าไปเลยอึ๊บโอเครอด เฮ้ยมันดีบแน่อ่ะ มึงก็เร็วเกิน <laughs> ก็มัวแต่ยืนชมวิวอยู่ด้วยไงประเด็นเมื่อกี้ <laughs> งั้นต้องเร็วกว่านี้ครับ <laughs> ต้องรีบกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ ไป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 เร็ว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  โอเครอด <laughs>
Shaking the key to its core. Still, it's a way in.
โอเคนี่คือทางเข้า
Now to find the prison where they're holding Basso.
ต้องตามหาคุกที่เขาใช้ขังบาโซนะครับ ปล่อยไปเฮ้ยเดี๋ยว เราไอเหรอ จริงด้วย ตรงนี้หมอบได้ใช่ไหม เอ้าโดนไฟอยู่ดีต้องฝ่าเหรอวะ เออไม่ไม่ไม่น่าต้องฝ่าน่าจะต้องอ้อมมากกว่า ขอหน่อยขอหน่อยมีอะไรปล้นไหมหยิบเท่าที่หยิบได้แล้วกันวะแม่งเดี๋ยวตาย หมุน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 แล้ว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 โอ้โหหมุนหมุนหน้าจอไปด้วยแล้ว เกลียดการหมุนได้เมาใช่ไหม โอเค easy ได้อยู่สบาย ปิดประตูด้วยเดี๋ยวควันเข้านะครับ ต้องเติมเลือดแล้ววะ แล้วก็ ตรงนี้มีรอยเลือดโอเคทหารตายหมด เฮ้ย อยู่ไหนอะอ๋อ ไอ้นี่มันขโมย ของด
Good find.
ี เก็บมา เก็บมา เร็วเร็วเร็วไม่มีอะไร เก็บมาครับ อันนี้ด้วย อันนี้ต้องเล่นใน mission เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ เพราะว่ามันเอ่ออยู่ใน
Fine piece.
map ของ mission ไง ถ้าอยากได้ก็ต้องมาหาเอง โอเค ครบ หมดแล้วเนาะ เหมือนเป็นรอยโดนลากเข้าไปข้างในนะ ลิฟต์เหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า ขึ้นแล้วกัน อันแน่ อันแน่ เราเห็น เราเห็น เดี๋ยวต้องมีสถานการณ์ให้ต้องต้องขึ้นแน่นอนครับ ผมรู้เลย รอลิฟต์ขึ้นไป อ๋อ เหมือนกับว่าพวกนี้มันจะโดน พวกกลุ่มคนน่าจะเข้ามาแล้วแน่เลย ผมว่านะ เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุยไง พวกคนพวกนั้นน่าจะเข้ามาแล้วครับ จริงๆ เนี่ยคุกชัวร์ ปาโซ่อยู่ในนี้ แอบปาโซ่ก่อน จดหมาย โอ้โห มึงขังปาโซ่อย่างนี้เลยเหรอ ดู วี พี จังวะ
Come.
มา ไปด้วยกัน โอ้โห โดนซ้อมตัด <laughs> เละเลยปาโซ่กู
<sighs>
เป็นไร ขอบใจ มากแกริต
Thanks, Garrett. It's going a little crazy.
โดนขังในนั้นอ่ะ โคตรเบื่อเลย
I even wished I had Genevieve with me.
อย่างน้อยถ้า มีเจเนเวียแล้วก็ คงจะไม่เหงาแบบนี้ เจเนเวียไม่อยู่แล้วเพื่อน
That scum-sucking bastard.
ไอ้ระยำเสสวะเอ้ย
I always thought if anyone was gonna kill her, it'd be me.
กล้าดี ยังไง ถ้าจะมีใครฆ่าไอ้นกเวรนั้นได้ มันต้องเป็นฉันสิ มันรักนกตัวนั้นมากนะ
What are you up to? Oh, wait, wait, wait,
แล้ว นั่นมึงจะไปไหนอ่ะ
wait. You're not thinking about those tall tales about the legendary Great Safe, are you?
เดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่มึงไม่ได้จะคิดที่ จะไปตามหาตู้เซฟยักษ์นั่นใช่ไหม มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วปะ
Garrett.
ฟังนะแกริต
No one is paying you to risk
มึงจะเอาชีวิต ตัวเองไปเสี่ยง ทั้งที่ไม่มีคนจ้างจริงๆหรอวะ ไม่ ฉันไม่ได้ทำเพื่อเงินซะหน่อย แต่ทำเพื่อสิ่งที่ฉันเป็น เป็นไง กูคือโจรไงใช่ป่ะ มันก็ต้องงัดดิวะ เซฟในตำนานเลยนะเว้ย
If you get out of here alive, I mean, you know, when you get out of here,
งั้นแกริต ถ้ามึงรอดไป ได้นะ กูหมายถึง ถ้ามึงกลับมาแล้วน่ะ
I'll be at the Siren's Rest in the Southern Quarter.
กูจะไปเจ อมึงนะที่ Siren Rest ใน Southern Quarter โอเค โอเค ตามนั้น Find the Great Safe ไปครับ ครั้งนี้เซฟนั้นต้องเป็นของเรา ไหนๆก็ฆ่าคนแล้วเล่นแบบโหดเหี้ยมไปเลยก็ได้มั้งใช่ปะ เออ โอ้ ฝูงคนเข้ามาแล้วว่ะ ประท้วงครับ ไม่ใช่ประท้วงละอันเนี้ยเขาเรียกว่า เอ่อ แทบจะจับ อุ้ย <laughs> แทบจะจับแขวนคอบารอนกันแล้วครับ เนี่ยครับ พวกชนชั้นสูงที่ ที่ชั่วร้ายหรือว่าพวกเห็นแก่ตัวนะครับ จะโดนอย่างเงี้ยแหละ สักวันหนึ่ง
Baron's vision of order and efficiency.
ในสายตาของบารอนมีแค่คำ สั่งและผลลัพธ์ที่ได้เท่านั้น
If he truly understood this city, he'd know it would never survive.
ถ้ามันได้เข้าใจถึงความเป็นไปของเมืองนี้แล้วก็มันก็จะรู้ว่าที่นี่น่ะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว โอเค ต้องขึ้นไปขนาดไหนวะเนี่ย อ่า ชัดเจน แม่งเปิดให้ตามสั่งเลยวะ ไป โอ้ยยา <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ ลิฟต์แม่งตกต่อหน้าเลยครับ โอเคทางนี้ มีควันด้วย ไอ้ควันอย่างนี้ไม่สำลักกับเพื่อน ไม่สำลักว่ะ ไม่เป็นไรมั้ง จริงๆกะเลตมันไม่น่าจะสำลักควันได้ดิ เพราะว่ามันใส่ผ้าปิดปากได้ไม่ใช่เหรอวะ
This might be a really bad idea.
นี่มันเป็นความคิดที่โคตรแย่เลยให้ตาย <laughs> เออ ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
Great save.
เซฟขนาดใหญ่ ใหญ่มาก
It's disappoint.
ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
I'm gonna need bigger lockpicks.
ดูท่าว่าต้องใช้ lockpick อันใหญ่กว่านี้หน่อย แหม แกลิตมันก็ขำไป ชิวๆเลยนะ เดินดูรอบเซฟก่อนแล้วครับ ข้างล่างมี ผมเอ่อดับไฟตรงนี้ก่อนได้ไหม กลัว กูกลัวมากเลย ดับไม่ได้ด้วยเวน โอเคช่างมัน เอาเป็นว่า เดินดูก่อนครับ รอบๆเซฟมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้ลงไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีอะไร พื้นที่นี้มีแต่ไฟแล้วก็แสงสว่างเต็มหมดเลยนี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค รู้แล้ว
To reset the lock, I have to press both buttons before the timer runs out.
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ ต้องพูดรู้แล้วรู้แล้ว เสร็จ
Eastwick must have the original code in his notes.
ต้องมีโค้ดอ๋อโอเค นี่ไงครับ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ใช่ปะ สาม สามแล้ว ต่อไปศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง และไอ้ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งเก้าแปดถูกปะเอ้ยไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแปดถ้างั้นเป็นสาม หนึ่ง เก้า อัจฉริยะ อ้าว โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ เต็มเต็ม มือเลย
Didn't you know, Garrett?
แกรู้หรือเปล่าแกริต
Greed.
ความโลภมันคือบาป
And you must be punished for your sins.
และแก จะต้องได้รับโทษ ในบาปที่แกทำ แล้วมึงรู้ไหมว่าความหยิ่งมันก็คือหนึ่งในตัณหา
But I understand greed, my friend.
แต่ฉันก็เข้าใจถึงความโลภเหมือนกัน
Where it comes from.
ว่ามันมาจากอะไร และเกิด ขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย
You made it so easy. All I had to do was
สิ่ง ที่ ฉันทำก็ แค่
get you in the building.
ล่อให้แกมาติดกับที่นี่ <laughs>
You see,
ทหาร เห็นไหมล่ะ
I know you better than you know yourself.
ฉันรู้จัก แกมากกว่าที่แกรู้จักตัวเองซะอีก ดึงออกครับ โอ้เจ็บ ถึงนี้จะปีนถนัดปะวะ
You'll swing from a noose in the morning,
ในเช้าวันนี้ แกจะโดนแขวนคอแน่นอน
master thief.
ไอ้จอมโจร
Guards! Seize that overgrown rat!
การ์ดไปไล่จับหนู วืดเว้ย เอาละงานหยาบหนึ่งสองสี่ห้าคน พุทธนูมีอยู่สาม ดอก
Maybe Basso was right. It better be the tricks his own gold teeth in a jar instead of.
บัสโซนพูดถูก เอ่อมันเป็นสำนวนนะครับ ประมาณว่าถ้าไม่วิ่งไปหาส้นตีน เราก็จะไม่โดนส้นตีนนะครับ แต่หน้าที่นี้คือแกริตมันเข้ามาโดนตีนเองไง เออโดนเขาวางแผนเรียบร้อยเลยอย่างดี สุดท้าย ก็ไปติดกับแผนที่เขาวางเอาไว้ <laughs> ไม่โดน ไม่ได้เรียนโฟกัสมาครับ ยากอยู่ เฮ้ย ใช้นี้ได้นี่หว่าลืมไป เดี๋ยวใช้ให้ดูครับ ไม่โดน มันเดินห่างกันเกินไป เฮ้ยเฮ้ย จี ทหารเยอะไปสู้ไม่ได้เว้ย ยิงก็วุด เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว ของดีในตำนาน เออ <laughs> อืม เข้าตู้ โอ้ย โอ้ย กูตาย <laughs> มึงล้อมเลยอะเปิดมา มึงล้อมเลยอะเพื่อน <laughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่
I don't like this.
Can't hide from me! Not sure I checked there. I'm not going to look. That's what you're
บ๊ายบาย ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับ เท่านั้นเลย ขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่ได้วะ เล่นสไตล์นักฆ่าดีกว่าครับ ดีกว่าเยอะ <laughs> ถ้าไม่ฆ่ามันเราเลยจะโดนฆ่า เอา เอา ได้เหรอวะ เอ้า คิดว่าต้องฆ่าให้หมดก่อน งั้นไม่ต้องก็ได้ อย่างนี้ยังไงก็ได้ Predator อยู่แล้วครับ <laughs> เรารอดยิงเจาะหัวไปหนึ่งคนทุบไปหนึ่งคนสบายแล้วอย่างเงี้ย เอ่อ ผมจะดู document chapter สี่ อันนี้ต้องเป็นศูนย์หนึ่งแปด โอเค แปด yes sir อ้าว เฮ้ย ถ้าคิดว่าจะมีแบบพวก ไอ้นี่เยอะๆ ไอ้นี่มัน ไอ้ผลึกอันนั้นนี่หว่า ที่มันแตกอะ ผลึกที่ได้มาในตอนนั้นอะ ไม่ใช่ได้มาสิ ที่อยู่ในงานที่เปิดได้มาจากหนังสือครับ ใช่ป่ะ ดอกก๊อปปี้ อ่ะเก็บเก็บอ่ะเก็บ ให้กูเก็บกูเก็บ เก็บไปเรื่อยๆ
You filthy children will do as I say, or you'll feel the sting of my whip.
เด็ก โสโครกนี่ มึงจงทำตามที่กูสั่ง ไม่งั้นมึงจะได้โดนเฆี่ยนแน่ๆมาทางนี้สิวะ
Come here, boy.
There's pain here.
ที่นี่มันช่างเจ็บปวด และเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง
Screaming, the sick and the dying.
ความเจ็บ ป่วย
I, I can't block it out anymore.
และความ ตายฉันรับมันต่อไปไม่ไหวแล้ว
It hurts, Garrett.
มันเจ็บเหลือเกินแกริต
But underneath all the noise lie the whispers.
แต่ภายใต้เสียง กระซิบที่หลอกลวงเหล่านั้น มันมีบางสิ่ง
Follow me, Garrett,
ตามฉันมาสิ แกริต
and I'll tell you a secret.
ฉันจะบอกความลับดีๆให้ฟัง กูจะ follow มึงยังไงแล้ว มึงก็เอา ไอ จี มาให้กูสิ
You grow up strong and you grow up alone.
เธอเติบโตมาแข็งแกร่งมาก ด้วย ตัวคนเดียว
There's no one to help you up.
ไม่ต้องให้ใครช่วยเลย
No one to hold you back.
แต่ในทางกลับกัน ฉันก็ไม่เหลือใครเลยนะ
Is that why you let me go, Garrett?
เพราะแบบ นั้นเธอก็เลยทิ้งฉันไปงั้นเหรอ
Because I was the only family you had?
เพราะว่า ฉันคือครอบครัวที่เหลืออยู่ของเธอเหรอ โอเค เธอไม่เคยแม้แต่จะเผชิญหน้า
We never did see eye to eye. Big Brother always knows best.
พี่ชายก็เป็นแบบนี้เสมอ รู้ว่าอะไรที่ดี
I tried to help.
ฉันแค่พยายามจะช่วยเธอแต่เธอดันดื้อไง
He wouldn't listen.
You know,
รู้ไหม ในมุมมองของฉัน
I was just thinking the same thing about you.
เธอก็ดื้อพอกันนั่นแหละ
I'm going to make them stop.
ฉันจะทำให้พวกมันหยุด
I want to sleep like you did.
ฉันอยากจะ หลับสบายเหมือนที่เธอทำ
North, you want to know what happened?
นอตเครสเขาอยู่ที่
He's here where you've been.
นี่ อยากรู้ไหมล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าเธอหายไปอยู่ที่ไหนมา
Come to the asylum.
มาที่แอสไซรัม
Moira harbors truths others would sooner forget.
มอยราฮาร์ เบอร์ มีความจริงที่ถูกลืมอยู่ที่นั่น โรงพยาบาลจิตเวชนะครับ โอเค แอสไซรัมนะ โรงพยาบาลบ้า โรงพยาบาลจิตแพทย์จิตแพทย์จิตเวช
You're here to save me? <sighs>
เธอมาช่วยฉันเหรอ
Uh, then you'll need the key.
งั้นเธอก็ต้องมีกุญแจนะ
Look behind you.
หันหลังสิ ขโมยมันมาซะ
Just steal it. You've never hesitated before.
เธอไม่เคยลังเลอะไรอยู่แล้ว เฮ้ย เอลินชุดนั้นก็น่ารักดีนะ โอ้โห <laughs> หลายตลบเหลือเกิน เรียบร้อยแล้ว ครับ
That didn't quite go according to plan.
แบบนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนเท่า ไหร่นักนะ
At least I'm alive. I need to get back to the clock tower to clear my head.
แต่ยังไงก็รอดมาได้ ต้องกลับไป ที่พักก่อน ไปที่หอนาฬิกาแล้วเคลียร์หัวให้โล่งซะหน่อย เหนื่อยเป็นบ้าเลย โอเค งั้นกลับ Clock Tower กันเถอะ ที่นี่แม่งเละเป็นโจ๊กแล้ว จบแล้ว Predator Hybrid ว่ะ <laughs> Predator ผสม Opportunist ครับผม ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> เป็นไฮบริดคือได้ทุกสาย โอเค งั้นไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ในการขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย see you.